นอนไม่หลับให้เราสังเกตอยู่สามอย่าง อันแรกคือกว่าจะหลับได้เนี่ยมันหลับยาก อันที่สองคือมันจะหลับหลับตื่นตื่น อันที่สามคืออ่ะบางคนนอนหลับได้เร็วสี่ทุ่มนอนได้ แต่ว่าตีสองครึ่งตื่น พอตื่นเสร็จปุ๊บนอนไม่หลับอีกเลย เพราะว่าเรื่องของการนอนเนี่ยมันคือพื้นฐานของสุขภาพที่แข็งแรงครึ่งชีวิตของเรานะ เราใช้ไปกับการนอนวัยที่ทำงานกันแล้วเนี่ยบางคนมีอาการนอนไม่หลับแล้ว จะเริ่มต้นจากการที่หลับยาก ตอนกลางวันเนี่ยร่างกายเนี่ยมันก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมา เพื่อให้เราอะสามารถฟังก์ชันทำงานได้ตามปกติ แต่พอตอนกลางคืนอะร่างกายมันก็จะต้องหลั่งฮอร์โมนมาเพื่อซ่อมแซมตัวเราเอง ถ้าเราไม่นอน เราจะแก่ไวกว่าคนที่นอน คือ growth hormone เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญนะฮอร์โมนชนิดนี้จะออกมาตอนที่เราหลับลึกเท่านั้น ซึ่งมันจะหลั่งช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่ง ความเครียดเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ growth hormone หลั่งน้อยลง มันจะมีฮอร์โมนที่ถ้าไอฮอร์โมนตัวนี้มา growth hormone มันจะไม่ออก อินซูลินมาตอนไหนคะ จะมาเมื่อมันมีน้ำตาลอยู่ในร่างกายใช่ไหมคะ แต่พออินซูลินออกอะสิ่งที่เราจะต้องรู้คือ growth hormone มันไม่มา ถ้าเรากินของหวานก่อนนอนนะ เราจะทำลาย growth hormone น้ำตาลหรือของหวานเนี่ยมันทำลายคอลลาเจนอีก ทำให้คอลลาเจนแตกหักอีก คือนอกจากแก่จากไม่ได้น้ำพุของความอ่อนเยาว์แล้วเนี่ย ผิวก็ยังถูกทำลายเป็นริ้วเป็นรอยแก่ก่อนวัยอีก มันจะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะที่ร่างกายสร้างขึ้นมาก็คือตัวเมลาโทนิน มีบทบาทในการควบคุมการนอนหลับของเรา มันจะถูกกระตุ้นกับเกี่ยวกับแสงสว่างแล้วก็อุณหภูมิ แสงเริ่มน้อยลงนะคะ ต่อมเนี้ยมันจะเริ่มหลั่งเมลาโทนิน มีอาการรู้สึกง่วง เรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็ต้องสร้างบรรยากาศการนอนคือแสงให้น้อยที่สุด แต่การออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายได้ใช้พลังงาน พอเราแบบเริ่มมีความเหนื่อยหน่อย วันนี้ใช้พลังงานมาพอแล้วเราก็ควรจะพัก แล้วก็อาหารโปรตีนเนื้อขาวนะคะ พวกนี้จะมี L-glutamine กับ L-arginine สูง จะช่วยให้เราหลับสบาย GABA สารสื่อประสาทในสมองอีกตัวหนึ่งเน้นที่การผ่อนคลายทำให้หลับสบายตลอดคืน เมลอนกิมจิมะเขือเทศก็มี GABA L-theanine เนี่ยเขาพบในชาเขียว เวลาเขาดื่มชาเขียวเนี่ยร่างกายจะสดชื่น กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ผ่อนคลาย มันมีอาหารหลายชนิดเลยเนาะที่ในหนึ่งตัวของมันมันมีสารที่ช่วยให้สุขภาพดี